ครับ คันนี้แจ้งก่อนนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ Honda City S 1.5 S MT ครับ เกียร์ธรรมดาครับ มาดูกันเลยตามสบายครับ รอบคันก่อนหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวจะเปิดทุกอย่างนะครับ ให้ดูหมดเลย ดูก่อนเลยครับ รอบคันหนึ่งรอบ คันนี้ปี 2011 ครับ 2011 ครับ ดูตามสบายเลยครับ สตาร์ทเครื่องได้เลยดีกว่า นะ จะบอกว่าเกียร์ตัวนี้เข้าแบบชิดๆขับดีเลยครับ นี่ครับ บางวันยังเอาไปขับเล่นเลยครับ บอกเลยครับ มา มันขับสนุกดี มาครับ จะบอกว่าเป็นเกียร์ธรรมดาที่คลัตช์ มันไม่แข็งอะว่าง่ายๆอะมันขับในชีวิตประจำวันแบบสบายสบาย อันนี้คันนี้พี่รีวิวแบบดิบๆเลยนะครับ อาจจะยังมีฝุ่นอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากใช้งานเล่นๆบ้างอย่างที่บอกในชีวิตประจำวันดูสภาพห้องเครื่องสภาพซอกสภาพซุ้มต่างๆนะครับ ดูตามสบายครับ เราขายรถอย่างให้เห็นกันจะๆเห็นกันชัดๆเลยครับ นะครับดูตามสบายฝากระโปรงเป็นเคปล่านะจ๊ะ ดูตามสบายครับ เวลาปิดอะรูมันอะนี่ใส่ให้ต้องใส่ให้แน่นๆหน่อย นะครับรถซิ่งครับ ดูตามสบายครับ ไม่เคยแก๊สนะ บอกก่อนเลยคันนี้ไม่เคยแก๊สใดๆทั้งสิ้นครับ ดูสภาพซอกสภาพซุ้มนะครับ อะไรต่างๆดูนะครับ ตามสบายครับ ตามอัธยาศัยครับ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ เข้าชิดๆเลยครับคันนี้ เกียร์นุ่มๆเลยครับ ของแต่งที่ลูกค้าเดิมแต่งไว้ก็พอประมาณครับ อยากไปตรงไหนต่อมาขออนุญาต คนขับแล้วกันเนาะ ล้อก่อนเลยครับ คันนี้เวลาขับเด้งๆนิดนึงนะ อย่างว่ารถโหลดนะครับ เดี๋ยวพี่เปิด ก่อนที่จะไปดูภายในนะจ๊ะขออนุญาตพี่แกะตะเข็บให้ดูก่อนเลย ด้วยความที่เราค้าขายรถผ่านออนไลน์ 100% ทุกอย่างเราค้าขายให้เห็นกันเรียกว่าชัดเจนอะ เหมือนลูกค้ามาดูด้วยตัวเองเลยครับ ที่ต้องแกะตะเข็บให้ดูแบบเมื่อกี้เพราะอะไรครับ เพราะว่า ให้เห็นกันเลยว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหวใดๆทั้งสิ้นครับ ด้วยความที่รถคันนี้ขายเนี่ย 238,000 บาทอ่ะถือว่าบอกราคากันเลย 238,000 บาท ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีโกงไมกรอไมย้อแมวใดๆทั้งสิ้นครับ ราคาแค่นี้กำไรแค่นี้ทำไม่คุ้มหรอกครับ พูดตรงๆนะครับ เลขไมล์ได้ถ่ายเห็นหรือเปล่าเอ่ยอ่ะอีกทีก็ได้ครับ 98,000 กว่ากิโล ขออนุญาตพูดว่า 99,000 ไปเลยครับนะ ให้เข้าใจง่ายๆเลยครับ ไม่แท้ๆนะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้ครับ นะครับ เป็นเบาะหนังนะจ๊ะดูสภาพแผงโค้งแผงข้างตามสบายครับ Honda City S MT 2011 2011 นี่ครับ นี่ครับ ไม่มีผีในรถนะครับเพราะว่าอะไรครับไม่เคยอุบัติเหตุมาเราจะเรียกผีว่าสุรุกุยครับ ใช่ปะ ใช่ไหมโอเล่
ใช่แล้ว
เรียกว่า
สุรุกุยนะคะ
มันเป็นภาษาอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อินโดเหรอ โอเค น้องผมชอบเรียกผีว่าสุรุกุยครับ ต่อครับ ถ่ายล้อเลยตามสบายเอาเป็นว่าในรีวิวเป็นยังไงตัวจริงเป็นอย่างนั้นครับนะครับนี่คือข้อดีของการที่ลูกค้า ดูคลิปรีวิวครับ มันหลอกไม่ได้ครับว่ายังไงครับ รูปนิ่งมันก็หลอกกันได้ครับมีเพื่อนบางคนเคยมีไหมเพื่อนหน้าตาไม่ค่อยหล่อรูปอย่างหล่อ นั่นน่ะมันหลอกโอเคป่ะมาต่อมาเชิญดูเลยครับตามสบายครับ เข้าไปถ่ายภายในเลยครับ ไอ้นั้นกล่องเครื่องมือนะครับยังอยู่เลยครับคือคันนี้พี่ขายแบบดิบๆเลยครับ นี่ดูเลยครับ นี่เห็นไหมเห็น ขาวๆเนี่ยนี่ซีนต่างๆแล้วมาดูด้านขวามือเห็นไหมเห็นนิ้วไหม เห็นไหม โอเค นี่ครับรูกลมๆตามสูตรครับ ไฟนี่เดี๋ยวอ๋อโอเค นี่อยู่เรียบร้อย ต่อครับต่อ บึก ล้อแม็กครับ รุ่นนี้ออกจากศูนย์มามันจะเป็นล้อกระทะแต่ว่าจะบอกว่า คงหารถที่เป็นล้อกระทะ คงยากแล้วล่ะเพราะว่า คนซื้อไปส่วนมากก็เอาไปแต่งอะไรกันตาม อัธยาศัยเนาะ นี่ครับตะเข็บอะไรต่างๆเดิมๆครับ เมื่อกี้ผมแจ้งราคาเงินสดไปแล้วเนาะ 238,000 บาทถ้วนแล้วเงินผ่อนละครับ สำหรับลูกค้าเครดิตดีกำตังมา 14,000 ส่ง6 ปีเดือนละ กี่บาทนะโอเล่
เท่าไหร่นะ5,250 บาท
ครับบางทีมันหลายคันแล้วลืมครับอันนี้ ออกรถ 14,000 ส่ง6 ปีเดือนละ 5,250 บาท
50
พวกฟีโน่เขาผ่อนกันเดือนเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
เอาว่าผ่อนแพงกว่ามอเตอร์ไซค์หน่อยไง
ใช่
ถ่ายเลยครับ สีขาวเดิมโรงงานครับ NH 5 NH 578เอาละไปเจอกันที่หน้าดูแผงก่อนดูแผงข้างก่อนมองเห็นไหม ที่ต้องรีวิวในตัวเต็นท์เนื่องจากวันนี้ ร้อนจังเลยแล้วก็ขี้เกียจรอตอนเย็นครับเพราะว่ากลัวฝนจะตกซะก่อน กระจกมองข้างขอนิดนึงกระจกมองข้าง นะครับเรียกว่าเป็นน้องเจ้าของ เจ้าของท่านเดิมเนี่ยรุ่นน้องนะครับ กระจกซิ่งนะครับ มุมมันจะเล็กนิดนึงนะรูลม ถ่ายฝาถ่ายเลยตามสบายครับ เอาละแจ้งราคาไปหมดแล้ว 238,000 บาทสำหรับลูกค้าซื้อผ่อนกำตังมา 14,000 ส่ง 6 ปีเดือนละ 5,250 เต็นท์พี่อ้นนะครับ ค้าขายรถแต่รถสวยครับซื้อรถเข้าเหมือนเอามาแต่งงานด้วยครับเบอร์โทรครับ081ครับ485เลข04ตัวครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์โอเล่ครับ0994477051พี่ขออนุญาตไม่ต้องปิดฝากระโปรงนะครับขี้เกียจเดินนะครับเอาตามนี้เห็นกันชัดๆครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ